สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ ก็จะพามาคำนวณ คู่เด่นเหมือนเดิม ก่อนที่จะไปดูกัน ก็ไปดูคำเตือนกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข ย้อนหลัง ทางคณิตศาสตร์ ไม่มีใครทราบล่วงหน้า ว่าเลขจะออกอะไร ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ก็ไปดูกันครับผม สำหรับท่านที่ ดูคลิป นะครับ คลิปที่เป็นคลิปยาวนะ คลิปที่มันมีความยาวถึง25นาที ที่มันยาวยาวเพราะอธิบายในการวิธีทำ คลิปเนี้ย จะอธิบายวิธีทำ วิธีการหาเด่นจนได้2ตัว ซึ่งเป็นคลิปที่มัน เมื่อเราทำย้อนหลังไปแล้วนะ มันจะเข้าถือว่าเข้า นี่ก็คือ กระดาษแผ่นนี้ก็คือ คลิปที่ผ่านมาเนี่ย คลิปที่ลงให้ ที่ว่าเป็นความยาว25นาทีนะ ก็ เราจะเน้นไว้ที่นี่เห็นไหม เราจะเน้นไว้แค่กี่ตัวเอง ที่วงไว้นี่มีอะไรมี32นะเนี่ยวงไว้นะคือที่วงไว้อยู่ในคลิปหมดนะ32 52 61 62 63แล้วก็มา72นี่คือวงไว้มี1 2 3 4 5มีเลขอยู่6ชุด6ชุด แต่ จะเน้นไปที่ตรงนี้ ที่นี่63ใช่ไหม ก็คือสูตรนี้มันจะค่อนข้างที่จะผิดน้อย ก็ออกมาตามที่เราเน้นจริงๆก็มา63ก็อยากทำชุดนี้เป็นนะครับอยากทำวิธีการทำนี้เป็น ก็ไปดู ไปดูไปเปิดดู เสียเวลาหน่อยนะ คือมันยาวก็จริงแต่ว่า มันยาวงวดวันที่16นะ16มีนาคมนะครับ16มีนาคม แล้วมันจะเป็นคลิปอธิบาย วิธีการตั้งแต่เริ่มแรกมา ก็ไปดูงวดใหม่ เห็นเนาะ งวดที่ผ่านมาออก7นะครับมองเห็นนะครับ7 5 7 5 6 3นะ แล้วก็ ตอนนี้จะพาหาเด่นนะครับ เราจะใช้เด่น ใช้หลักแสน หนึ่งครั้ง ใช้หลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง บวกกันแล้ว7บวก3เป็น0 0เลย0แล้วก็1 1บวกไปอีก2เนี่ย เป็น3แล้วก็4แล้วก็บวกไปอีก2เป็น6บวกอีก2ก็เป็น8นะครับ เด่นชุดที่1เรามาดูเด่นชุดที่2บนออก5 6 3นะครับเลข2ตัวล่างออก3 2เห็นไหม ใช้หลักหน่วยบน1ครั้ง หลักหน่วยล่างอีก1ครั้ง บวกด้วย7คงที่ มันจะได้3 4 5เนี่ย อันนี้เป็น6นะ3บวก3เป็น6 6บวก3 6บวก7เป็น3 3 4 5 6 7 8 9เลข7ตำแหน่ง ทีนี้เราจะหาตัวชนละ นี่คือชนนะ ชนตัวไหนชน เนี่ยชน3นะครับ3 4 6 8เนี่ย3 4 6 8ชนที่3 4 6 8นะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมานี้ มันจะ หาสูตรนี้มันจะได้ตัวนี้6 8 0 2นะครับ ได้ตัวนี้นะครับ6 8 0 2ก็ มันก็มา บน6ใช่ไหม มาล่าง2เด่น ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเข้าดี ต่อไป5 6 3 3 2นะครับ อันนี้ก็ หลัก10 2ครั้ง หลักหน่วยหนึ่งหลักหน่วยบน2ครั้งแล้วก็ หลัก10ล่าง1ครั้ง บวกด้วย2นะครับ มันจะได้ เป็น2เนี่ย6ของครั้งเป็น2เราจะเอาแต่เศษไปนะครับ เป็น2 6 6 2ครั้งเป็น2 2แล้วก็3 2ครั้งก็เป็น6 6กับ2เป็น8 8บวกอีก3เป็น1 1บวกอีก2เป็น3มันจะได้3 3แล้ว มาบวก2 3แล้ว5เดินต่อไปเลย6 7นะครับตัวนี้นะ อีกตัวคือตัวนี้3 2 10บน1ครั้ง10ล่าง หน่วยล่าง1ครั้ง บวกด้วย2จะได้2กับ3เป็น5 5บวก5บวก2เป็น7นะครับ7 8 9 0ไม่5ตำแหน่งนะ จะเห็นละตอนนี้จะเห็นละ ก็จะมองเห็นเป็น จะเห็นได้ว่า งวดที่ผ่านมานี่มันชน นี่นะครับ เราหาได้มันชนนะครับชน3ชน5นะครับ มันชน2ตัว มันมา3ใช่ไหม มา3มันยังมี2ตัวยังน่าลุ้นแต่ว่าตัวเนี้ย มันชนที่7ตัวเดียว ก็เลยอาจจะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าตัวเดียว เราจะมาจับคู่กันเลย มันจะเป็นอย่างนี้นะเป็น3เดี๋ยวมาอีกสูตรหนึ่งก่อน หาอีกสูตรหนึ่ง อีกสูตรหนึ่งก็คือตัวนี้ สูตรเดิมๆ มองตรงนี้ได้ไหม ก็คือ7 5 7 5 6 3นะครับ7 5 7 5 6 3นะ แล้วก็เลขล่างออก3 2ใช้หลักแสน3ครั้ง1 2 3สูตรเดิมอะ แล้วหลักหน่วยล่าง2ครั้งบวกด้วย8คงที่ เห็นไหม7 7 3 21 1 1บวก7เป็น8 8บวกอีก2เป็น0ใช่ไหม เดี๋ยว7 3 21เป็น1อีก7 1เป็น8 8 8บวกอีก4นี่2ครั้งเป็น4 8บวก4เป็น2นะครับ เนี่ย2ครั้ง แล้ว2บวกอีก8เป็น0ก็ได้ตัวแรกคือ0 1บวกอีก7นะครับ ก็เป็น8บวกอีก4คงที่ มันก็จะเป็น2 3นี่คือเด่น ตัวนี้ เพราะฉะนั้น เราจะใช้ตัวหน้านี่คือเด่น081นะครับ081นะครับนี่0 1แล้วก็8เป็นเด่นนะครับนี่ครับเป็นเด่นเขา เพราะฉะนั้น เวลาเราจับคู่เดี๋ยวจะโยงมานี่เลยนะ โยงมาข้างล่างดีกว่ามานี่เลยนะ โยงมาข้างล่าง ดูการจับคู่เมื่อเราได้0เนี่ย081มันอยู่ตรงไหน081มันอยู่ข้างล่าง เนี่ย8เนี่ยนี่0เนี่ย1เนี่ยนะ มันอยู่แถวล่างเมื่อมันอยู่แถวล่างเนี่ย เราจับคู่ได้เลย เราจะใช้ตัวนี้เลย3นะครับ จับคู่จะจับคู่ไม่หมดนะครับจะจับคู่แค่ตัวเด่นให้ดูนะถ้านอกจากตัวเด่นแล้วถ้ามันออกมานอกจากตัวเด่นแล้วก็ ใครไม่ชอบตัวที่เน้นไว้ให้ก็ไปจับคู่เอา3นี่ครับ38 38 30 31เป็นแบบนี้นะ58 50นี่51นะครับ6นี่68 60อันนี้นะ68เนี่ย60เราจะมายิงใส่กับตัวที่วงไว้เป็นเน้นไว้เนี่ย แล้วก็มา60 61นะครับแล้วมา7 78นะครับ70 71ใช่ไหม ไม่รู้จะมาหรือเปล่าเนาะ ก็คือวงไว้ตรงนี้ เน้นไปตรงนี้นะเน้นไว้0กับ1ไว้ เมื่อเน้น0กับ1เราต้องมานี่เลย ขีดไปเลย บล็อกนี้นะ เมื่อกี้มา แต่ว่างวดวันที่1นี้จะมาหรือเปล่า ก็ไม่มีใครรู้ นะครับ แต่ให้เน้นๆเลยวันนี้คือ0เนี่ยเน้นไปที่0กับ1นะ0 1คือวางหลักไว้ละ0 0เนี่ยวางหลักให้ เป็นหลักหน่วยนะครับ1ก็เป็นหลักหน่วย ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้คนที่เขาไม่รู้เขาเข้ามาดู เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็ขอให้ท่านโชคดีสวัสดีครับ